ดุเหรอ
ปลาอะไรครับผมสวัสดียามเช้าครับโอ้โหดุครับ โอ้ดุ ใสสวยครับใส่ตลาด นี่ ใส่สวยมากครับ ตัวที่หนึ่ง <laughs> นึกว่าจะไม่มีปลา
จับคักนะ
กลัวเงี้ยงครับ เรียบร้อยครับผม โอ้
อยู่ครับ ไปหาเห็ด ได้ปลาได้ไปหาปลาได้เห็ด